อ่าสวัสดีครับ วันนี้อ่าไม่ได้มีกีตาร์มาขายนะครับ วันนี้จะมารีวิวสอนการตั้งสายด้วย Pickup LC ห้า นะครับอ่าที่จะมาสอนเพราะว่า Pickup ตัวนี้ของที่ร้านเนี่ยขายดีมากๆนะครับ เพราะว่าเป็น Pickup รุ่นเริ่มต้นนะครับ มันไม่ค่อยแพงมากนะครับอ่าก็จะมาสอนการตั้งสายเอ่อจะไม่สอนพวกปรับทุ้มกลางแหลม volume อะไรไม่สอนนะครับ วันนี้ตั้งสายโดยเฉพาะเลยเอ่อก่อนอื่นเลยก็คือ เราต้องรู้ก่อนนะว่าเอาหน้าก่อนก็ได้ว่าแต่ว่าสายแต่ละเส้นนะครับ เขาคีย์อะไรนะครับ อย่างเช่นสายหนึ่งก็คือสายล่าง สายหนึ่งเนี่ย E สายสอง B สายสาม G สายสี่ D สายห้า A สายหก E นะครับ อันนี้เราต้องจำให้ได้ก่อนนะครับว่ามันเป็นเป็นคอร์ดคีย์ประมาณนี้นะครับ ต่อไปการใช้งานก็คืออ่าเริ่มจากปุ่ม power นี้นะครับ เข้ามาใกล้เห็นไหม power นะ กดกรึ๊บอ่าจะมีหน้าจอแสงสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็มีเข็มนะครับอ่ะสายหนึ่งอ่ะสมมติดีสายหนึ่งอ่าอย่างนี้เขาเรียกมันน่าจะยังต่ำอยู่ก็คือ เราหมุนให้มันสูงขึ้น หมุนหมุนก็คืออย่างสายหนึ่งเนี่ยเอ่ออย่างมาตรฐานทั่วไปเขาก็จะหมุนหมุนเข้ามาหาตัวเราหรือหมุนลงนะครับอย่างเงี้ยเข้ามาใกล้นะหมุนลงหมุนลงเงี้ยหมุนเข้าหาตัวเราก็คือให้เสียงมันสูงขึ้นแล้วก็ดีดด้วยอ่ะตรงเฉยเลยที่มาดูที่หน้าจอด้วยอ่าอ่าอย่างสีเขียวเนี่ยก็คือตรงแล้วเป็น E นะครับ ต่อไปสายสอง B หมุนมันหมุนเหมือนกันเลยด้านเดียวกันอ่าหมุนค่อยๆหมุนอ่ามาแล้วเริ่มมาแล้วอ่าพอสีเขียวเนี่ยก็ถือว่าตรงแล้ว มาสิใส่หน่อยมันอาจจะมีแหว่ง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 บ้างไม่เป็นไรนะครับมันก็คือมันก็ถือว่าตรงแล้วแหละอ่าต่อไปสายสาม G อ่าอย่างที่บอกมันก็จะมีสายๆบ้างนิดหน่อย ไม่เป็นไรถือว่าตรงแล้วนะครับเขียวๆเนี้ยอืมสายสี่ D ถ้าพวกสายสี่ห้าหกเนี่ยมันจะหมุนอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นหมุนหมุนออกหมุนออกไปหาออกออกไปข้างนอกก็คือหมุนขึ้นข้างบนนี้ ก็คือหมุนให้สูงขึ้นนะครับอ่ะมาใหม่อ่ะดีตรงละต่อไปสาย ห้า A หก E อ่า นี่ถือว่าตรงนะครับ ต่อไปเนี่ยก็พอเราตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราวนกลับมาสายหนึ่งใหม่นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีหย่อนนิดๆหน่อยๆ ตามการแรงดึงสายนะครับ อันหนึ่งใหม่ นั่นไง หย่อนนิดนึง อ่า คร่าวๆก็พอ สอง บี สาม จี สี่ ดี อ่า ตรง หก ห้า เอ หก อี อ่า อ่า ประมาณนี้พอเราเราไม่ใช้แล้วเนี่ยเราก็กด power ซะ ปิดทิ้ง เวลาเสียบตู้แอมก็คือเราไม่ต้องไม่เราไม่ต้องเปิดนะครับ จะใช้ตั้งเฉพาะตั้งสายเท่านั้นนะ power นะ อ่า ส่วนปุ่มข้างๆ โน้ตนะครับ เห็นไหมครับ โน้ตก็คือเหมือนกำหนดว่าเราต้องการจะตั้งสายเป็นคีย์อะไร คือเน้นเลย เราเริ่มต้นด้วย power ก่อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดโน้ต อ่ะ สมมุติเราอยากจะตั้งคีย์ E อ่ะ เราเลือกกดโน้ต เนี่ย เราหาเลย อะไร E เนาะ E E อ่า นี่ไง คือมันเหมือนเน้นตั้ง E เลยอ่ะ เราอยากจะตั้งสาย E เราก็คือกดโน้ตนะครับ เราอยากจะตั้งสาย G เราก็หาไป G อยู่ไหน อ่า นี่เหมือนเน้น เน้นที่ว่าจะเอาสายนั้นเลยโดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้แหว่งไปไหนเลยนะ อ่า แต่ส่วนใหญ่แล้วผมแนะนำเป็น power นี่แหละ แล้วก็ไปจำดูว่าสายแต่ละเส้นเนี่ย มันคีย์อะไร ใช้ power ปุ่มเดียว ดีกว่า อ่า อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นการสอนแบบบ้านๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย ก็มันจะประมาณนี้ เอ่อ ปิกอัพตัวนี้ก็คือใส่ถ่าน เก้าโวลต์ตรงนี้นะครับ ถ้ามันกด power แล้วไม่ติดก็คือถ่านหมดนะ ถ่านหมด นี่ นี่ถ่านอย่างนี้นะครับ ถ้ามันกดไม่ติดอะไรยังไงก็คือถ่านมันหมด นี่ อ่า หลักๆคร่าวๆแล้วการตั้งสายก็จะมีสองปุ่มนี้แหละครับ นะ ถ้าจำไม่ได้ก็ลองทวนกลับไปดูเอา ผมอาจจะพูดวนๆ งงๆหน่อยนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้เนาะ สอนการตั้งสายด้วย Pickup แอล ซี ห้า นะครับ อย่าลืมไปฝึกบ่อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ